สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมีไอเดียของว่างง่ายๆนะคะมาฝากกัน ก็มีชื่อสั้นๆว่าเฉาก๊วยโยเกิร์ตค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโยเกิร์ตที่ทำมาจากกะทิค่ะ โดยโนจะเป็นภูมิแพ้เนาะ เอ่อ ก็เลยจะหลีกเลี่ยง เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยก็ทำมาจากนมวัวเนาะ ก็รู้สึกว่าการทานนมวัวมันไปกระตุ้นให้ภูมิแพ้มันมากขึ้นนะคะ ก็เลยเลือกโยเกิร์ตที่ทำมาจากอย่างอื่นแทนนะคะ ก็อย่างเช่นเนี่ยค่ะ พวกกะทิ หรือไม่ก็นมถั่วเหลืองก็ได้ แล้วก็มีเคยเจอเหมือนกันที่เป็นโยเกิร์ตที่ทำมาจากธัญพืชล้วนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเอามาแชร์กันทีหลังนะคะ ค่ะ อ่ะแล้วตัวโยเกิร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะเลือกเป็นแบบที่เขาไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถนำมาปรุงความหวานได้เองตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม เอ่อ ให้ความข้นเนี่ยมันน้อยลงในการเติมน้ำเปล่าเข้าไปค่ะ และทีนี้เราก็จะมาเพิ่มปรุงความหวานด้วยน้ำผึ้งค่ะ หรืออาจจะใช้เป็นตัว น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ตัวน้ำตาลมะพร้าวก็ดีเหมือนกันค่ะ โดยที่เหมือนดัชนีน้ำตาลเนี่ยไม่สูง แล้วตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันจะสูงกว่า โดยตัวเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือกดูฉลากหน่อยนะคะ ให้เลือกเป็นแบบที่เขายังไม่ได้ใส่น้ำตาลเข้ามา ก็จะสามารถทำให้เราปรุงแบบความหวานได้เองค่ะ นี่ก็ได้แล้วเนาะ ก็แบบกินได้เลย Coconut Yogurt with Grass Jelly นะคะ และทีนี้ก็มีอีกหนึ่งไอเดียค่ะ อย่างเช่นใครที่ชอบความมีผลไม้ ก็อันนี้พอดีเจอในตู้เย็น ก็สามารถเอามาใส่ได้เลย